สวัสดีค่ะ พบกับช่องช้างพลายวาเลนไทน์ Family นะคะ ตอนนี้พ่อพล กำลังจะถอดโซ่จะพาสองแม่ลูกไปอยู่ทุ่งหญ้ากันแล้วนะคะ แดดร้อนแล้ว ถอดแม่เอ้ยถอดน้องวาเลนไทน์ก่อนเลยวันนี้
เสร็จแล้วครับ
อยากไปอย่างแรงแล้ว อยากไปอย่างมากแล้ว ผมอยากไปครับ ผมรอโอกาสนี้มานานแล้ว ถ้าถอดออกจะดื้ออย่างนั้นเลยนะ ไม่ได้สนใจแม่นะ นั่นนั่นพ่อพล ไปลอยยาพี่งามแล้วถอยถอยถอย ถอยลูกถอย ถอยถอยถอย ไปไป พอดีละหญ้าพี่งามมงนี้เนาะ เอาแม่นะลุงจะไปทางไหนนี่ ฮะ นู้นไปทางนู้นทำไมมาทางนี้ <laughs> ชิไม่อย่างทางนี้ <laughs> มา
มายังต้องพี่ไปต้องพูด
มา มาเร็วมาเร็ว
หลงทางไปบ่พี่มา
ตามลูกไส้ดิ
มา
มามามา สายแล้ววันนี้มาแดดออกจ้าแล้ว ได้รองท้อง
มาสวยแล้วสวยแล้ว
ผลไม้หวานๆแล้วมา มาเร็วมาเร็ว โอ้ฝุ่นตลบอบอวนเลยบัดนี้ ไปปลุกปีโป้ปลุกปีโป้ไปด้วยไป ปีโป้ไปด้วยไหม โอ้โหปีโป้ลุกแล้วปีโป้ เรื่องอะไร ที่จะไม่ไปด้วยใช่ไหมปีโป้ ฮะเรื่องอะไรที่จะไม่ไปด้วย <laughs> มาเราลงทุ่งกันครับ
ปีโป้ไม่ยอมไปเลยเห็นไหม
ไปปีโป้เดินก่อนปีโป้นู่นลงไปทุ่งนานู่นน่ะ
ปีโป้
มาลงมาลูก
โอ้ my god โอ้
มา
เบิ่งเอาสร้างปลายันหมาปลา
<laughs> เดี๋ยวนี้แม่นารุ่งไม่ค่อยกลัวแล้วเริ่มชินกับปีโป้แล้ว อาปีโป้นำทางนำขบวน
มาแม่ยามมาดื้อเมียนนุ่งเด้อ
มาเด้อพี่งาม ดีใจนะดีใจนะได้ออกทุ่งนี่ ดีใจนะคะ อะไรล่ะ ปีโป้ไม่ต้องวิ่งเลย เอา ปีโป้ไป วาเลนไทน์ก็จะวิ่งไล่พี่ปีโป้นี่แหละ เอาวิ่งเลยวิ่ง วิ่งให้ทัน เอาเอาเอา โอ้โหฝุ่นตลบอบอวนไปหมด มีเพื่อนกับพี่ปีโป้นะคะน้องวาเลนไทน์ จะไปอาบน้ำกันก่อนนะคะแล้วค่อยกลับมาอยู่ร่มกันค่ะ วันนี้พ่อพลไม่ได้เอาเชือกกับโซ่ ให้แม่ดาวรุ่งกับน้องวาเลนไทน์ลากไปนะคะเพราะว่าเอาฝากไว้ที่วัดแน่ๆเลย พ่อพลเอาฝากไว้ที่วัดค่ะ มาเร็วเร็วจะได้ไปอาบน้ำกันแล้วเร็วเร็วเร็ว ขอกินก่อน ขอกินก่อนจะคำหนึ่ง มาลูกมาแม่จะพาไปอาบน้ำเร็ว เดี๋ยวแม่ผมขอกินก่อน ขอกินก่อนครับ โอ้แม่ไม่รอเลยผมขอกินก่อนแม่ เอาตามแม่ให้ทันลูกตามแม่ให้ทัน เอาวิ่งเลยครับวิ่งเลยครับ จำเลยครับจำเลยครับ แม่ไม่รอแล้วครับ
มามามา
หยอก หยอกก่อน
อ่ะพี่โป้เคยจะดูนะเอ็น
<laughs> ขอหยอกกันก่อน ขอหยอกกันก่อนโอ้ยเนาะ ไป อยากหยอกคืออยากหยอกพี่ปีโป้นะ อยากหยอกอยากหยอกค่ะแม่แม่ ขอหยุดกินก่อนนะคะแม่แม่จ๋าขอหยุดกินก่อน กินหญ้าเขียวๆน้อยๆ <laughs> หญ้าเขียวๆน้อยๆ อร่อยเลยครับ มาแล้วนะคะมาแล้ว
เดี๋ยวเราไปกิน ที่สระใหญ่เนาะ เดี๋ยวเรา ไปกินที่สระ
ขอกิน ข้างๆก่อนนะ โอ้ขอกินก่อนโอ้ อร่อยเลยวันท้ายวันท้ายครับ วันท้ายครับ เอามือล้วงปากแม่ทำไมนะ เอามือล้วงปากแม่ โอ้พ่อพลมาถึงเชือกแล้วนะคะ <laughs> เชือกที่ฝาก พระอาจารย์ไว้นะคะหลวงพ่อเอาไว้โอ้ย พ่อพล ก๊อกน้ำแหม เจ้าถิ่นเจ้าถิ่นมาแล้วเด้อเจ้าถิ่น <laughs> เจ้าถิ่นเฮาแล้วเด้อ จะโดนก๊อกน้ำหลวงพ่อเด้อ ปีโป้เอ้ย ปีโป้เจอเจ้าถิ่นแล้วปีโป้ เอาพ่อพลเชือกพ่อพลทำไมเป็นอย่างนั้น ทำไมมัน อายุอายะอย่างนั้น กินต้นขนุน มาแล้วจะถึงน้ำมูลกันแล้วจะถึงน้ำมูลกันแล้วครับ วันนี้เราจะไปอยู่ป่ากันใช่ไหม มากันแล้วนะคะ มากันแล้วสองแม่ลูก ช้างป่ามาแล้วนะคะถึงป่าน้ำมูลกันแล้วนะ เอาโซ่ลงไว้ก่อน เอาโซ่เอาเชือกลงไว้ก่อน ไปอาบน้ำก่อนครับ ไปอาบน้ำกันก่อนนะคะ แล้วถึงจะขึ้นมา เอาเชือกไปผูกที่ในป่านะคะ วันนี้พ่อพลจะพาสองแม่ลูกอยู่ในป่าน้ำมูลนะคะ วันนี้เป็นเด็กป่านะคะ <laughs> วันนี้จะขอเป็นช้างป่านะคะ อาบน้ำเสร็จจะเข้าไปอยู่ในป่ากันนะคะ มากันแล้วนะคะ จะลงอาบน้ำกันแล้ว รู้ค่ะ รู้ทางลงน้ำด้วยนะคะแม่ๆ รู้ทางลงน้ำด้วย อ้าว ทางลงน้ำตรงไหน ลงไปเลยหนูว่าลงไปเลย ได้ตะข่ายมาเล่นแล้วนั่น ได้ตะข่ายมาเล่นแล้วนะคะแม่ๆ ค่ะสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะคะแม่ๆจ๋าฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตาม น้องวาเลนไทน์ด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ ขอลาแม่ๆทุกๆท่านค่ะ สวัสดีค่ะ